สวัสดีครับผมอยู่ในทีอาร์ซูไบฮะ นี่เราอยู่กับ Kawasaki Ninja สามร้อย ตัว KRT นะครับผมคันนี้เป็นปี สองพันสิบหก ครับ เฮ้ย สิบห้าหรือหกวะเออสองพันสิบหก นะ อันนี้ก็เป็นสีเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ อ่าล้อดำ เขียวดำ ของแต่งมีมานิดหน่อยนะฮะ โอเคครับผมด้านหน้ามันจะเป็นชิวทรงหมกนะฮะสี smoke นะ อ่ามีอะไรอีกมีการล้มนะฮะซ้ายขวามาท่อจะเป็นไล่ซิออนออกมาเป็นปลาย เอส ซี นะฮะลั่นๆหน่อย ยางหน้าหลังเต็มๆนะครับผม ยังเหลือใช้งานได้เยอะนะผ้าเบรก ยังเหลืออยู่ถ้าเกิดว่าเดี๋ยวผมเช็คให้ทั้งหมดเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่เลยครับผ้าเบรกเนี่ยฮะโซ่สเตอร์น่าจะของ อาร์ เค นะครับใช้งานได้ยาวครับผม มีคันมือเบรกเดิมนะครับพวกลงพวกขังก็กิฟอยู่นะ โอเค ดูเลขไมล์กันดีกว่าครับผม เลขไมล์อยู่ที่ สามหมื่นหกพัน นะครับก่อนส่งรถเราสวิกให้นะครับเปลี่ยนถ่ายมันเครื่องเช็คน้ำหล่อเย็นแล้วก็พวกน้ำมันเบรกให้เนาะโอเค ตัดเที่ยงอะไรกัน นี่ก็เป็นรอบเดินเบานะครับผม เป็นรอบสักห้าพันหนึ่งหมื่นได้ฟังนะครับ นี่รอบสักห้าพันนะครับ หนึ่งหมื่นไป โอเคครับผมเขาก็มองหน้าเราแล้วครับตอนนี้ <laughs> คันนี้ออกรถจบอยู่ที่ ห้าพัน บาทนะผ่อนประมาณ สองพันเก้าร้อย ไม่เกิน สามพันหนึ่งร้อย นะอันนี้ยื่นได้ สี่สิบแปด งวดนะฮะหรือสี่ปีนั่นเองท่านใดสนใจก็ติดต่อทางเพจอาซุบายหรือเซลล์ที่ขายได้เลยนะคันนี้ได้ไปก็เป็นรถบ้านแล้วกิฟอยู่นะครับไม่แต่งอะไรเยอะนะครับเป็นรถบ้านเลยรับรองว่าเครื่องเครื่องขับไม่หนักแน่นอนยังไงฝากเจ้า Ninja สามร้อยตัว เค อาร์ ที ตัวนี้ด้วยครับผมสวัสดีครับ